สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ไป งานบุญนะครับ ยกพระอุปคุตขึ้นพระแท่นนะครับณวัดคฤหบดี จรัญสนิทวงศ์สี่สิบสี่นะครับ เขาจึงขอนำบุญมาฝากทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอเล่าประวัติสั้นๆนะครับของพระอุปคุตนะครับ โดยชื่อกันว่าพระอุปคุต มีอิทธิฤทธิ์ปราบท้าว วัสวัตตีนะครับโดยมีเรื่องเล่ากันว่าประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สอง หลังพุทธปรินิพพาน ณ นครปาตลีบุตรราชธานี พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้น ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง โดยพระองค์ได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์ทรงสร้าง อย่างยิ่งใหญ่ตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่ก็ได้ถูกพญามารผจญ ท่านจึงนิมนต์พระอุปคุต ไปปราบพญามาร จนยอมแพ้ จากนั้นพระอุปคุต ก็ได้มีชื่อเสียงในทางปราบมาร ท่านมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระบัวเข็ม ซึ่งปัจจุบัน ยังมีความเชื่อในหมู่ชาวไทยยวนว่า พระบัวเข็ม หรือพระอุปคุต ยังมีชีวิตอยู่ โดยในทุกวันที่สิบห้าค่ำ ที่ตรงกับวันพุธ ชาวไทยยวนจะเริ่มจะอาจจะเรียกว่าเป็นวัด เป็นวันเพ็งพุธนะครับ พระอุปคุต จะออกบิณฑบาตในร่างเณรน้อย และจะออกมาเวลาเที่ยงคืน ด้วยเหตุนี้นะครับจึงเกิดมีประเพณีตักบาตรกลางคืนกลางคืนขึ้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ